เป็นแก้วลูก
เฮ้ย บัวคำ นั่นลูกเรานี่
แก้ว
ป้าเจ้าแม่เจ้า อย่าหันข้าเจ้านะ ป้าแม่ อย่าหันนะ อย่าหันนะ
เอา
โอ้ยเขาเห็นหมดแล้ว
เป็นแก้ว
เป็นแก้วเป็นแก้วลูก อย่าบอกนะ ว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนฮับหันตัวลูกสาวข้าเจ้ามา
ใช่แล้วเรามีชื่อว่าพลายบัวเป็นคนไปลักพาตัวแว่นแก้วมาจากเรือน
เออ
ผ่านห้องแม่ไม่ได้จะไหนอะลูก
เออ
แหม ผ่านห้องพ่อไปได้จะได้
แหม
พี่หลวงเจ้า
โอ้โหอุ้มพ่อไม่ไหวแล้วเนี่ย
แหมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนี่
เจ้า
ปล่อยลูกสาวฉันมานะแหวนแก้วกลับมาหาพ่อกับแม่เดี๋ยวนี้
มาหาแม่นะ
ข้าเจ้าพ่อจ๋าพ่อเจ้า
ไปกับพี่ใช่ไหม
ไปเจ้า
จะปล่อยลูกสาวฉันมาไหม
เป็นแก้วลูก
พอดีว่าเราแว่นแก้วไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่กับนางพลายบัว
อย่างไรก็ตามเองต้องปล่อยมาถ้าเองไม่ปล่อยมาเองกับข้ามีเรื่องกัน
แว่นแก้ว
มา
จับมือพี่ไว้
แก้ว
มือพี่อยู่ไหน
มาดิ
พี่เจ้า
พ่อเจ้า
ระวังตัวนะเจ้า
หลวง
บัว
พี่หลวงเจ้า
พ่ออย่านะ
หลวงพี่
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 หลบไป
เฮ้ย
พี่เจ้า
เออไม่หลบเหรอ หลวงพี่
เดี๋ยวโยมโอ้โหปัดไม่ถูกเลย
ปีเจ้ากับพระกับเจ้าก็บอกเว้นเลยเนอะ
ไม่เกี่ยวกับพระเรื่องนี้ถอยไป
เดี๋ยวโยมอาตมาขอใจเย็นๆจะมาฆ่ามาแกงกันได้ยังไง
ก็ผมจะเอาเลือดหัวมันออก มันไม่รับพาตัวลูกสาวผมได้ยังไงฮะทำอย่างนี้ทำถูกแล้วเหรอ
เดี๋ยว บัว ทำไมทำแบบนี้อะฮะ
อ้าว รู้จักกันด้วย
อะไรโยมผู้ชายคนนี้น้องชายอาตมาเอง
ฮะ
น้องชาย
น้องชาย
ใช่
โอ้โหรู้จักกันแม้ไม่ติดเป็นพระจะสับจะจับศึกที่บอกกัน
พ่ออุ้ยอย่างข้าเจ้า
เดี๋ยว
อ้าว
จะสับพระซะแล้ว
ถ้าอย่างนั้น รู้จักกันก็ดีแล้ว ช่วยเคลียร์ด้วยผมไม่ยอมนะ
ใจเย็นๆใจเย็นโยมเดี๋ยวจัดการให้ นะ ยังไงบัว
ครับหลวงพี่
จริงหรือเปล่า ที่เขาพูดมาบอกว่า บัวเนี่ย ไปฉุดลูกสาวเข้ามาเป็นความจริงหรือเปล่า
เออ
บัว ทำไมทำแบบนี้ ฮะ อ๋อ นี่โกหกหลวงพี่ ให้หลวงพี่สึก เพื่อจะมาทำตัวแบบนี้นะ ลืมไปหรือเปล่า
สวัสดีครับ
เรามาที่นี่ เรามาทำอะไร บัวจำได้ไหม
จำได้ครับหลวงพี่
วันนั้น ภาพแม่วันนั้น พอบัวรู้ว่าแม่ถูกทำร้าย บัวโกรธแค้นเป็นฟืนเป็นไฟ ต้องการจะแก้แค้น จะมาเชียงใหม่ หลวงพี่ก็มาแล้ว พาบัวมา แล้วมาทำแบบนี้มันถูกต้องเหรอ
โดนซะแล้ว
ตอบหลวงพี่มาสิ ลืมคำที่แม่พูดไปหมดแล้วเหรอ เรามาที่นี่ เรามาทำอะไร
มาตามหา ท่านอาหลวงต่างใจครับหลวงพี่
ตามหาอาหลวงต่างใจ
หลวงพี่ หลวงพี่ครับ
โยมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กับผม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมาจัดการให้ ผิดว่าไปตามผิดไม่ต้องห่วง
ครับครับ
มาตามหาหลวงต่างใจ
ใช่ครับหลวงพี่
แล้วหลวงต่างใจเขาเป็นอะไรกับเรา
เขาเป็นอาของเราครับหลวงพี่
หลวงต่างใจเป็นอาของเรา โยมจำได้ แต่ว่า
หลวงพี่ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร
กับผมมีเรื่อง กับผม
เดี๋ยวอาตมาไม่ต้องกลัว ยังไงก็ตัดสินให้ ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด
ครับ
ไม่ต้องห่วง มาตามหาอาหลวงต่างใจ
ครับหลวงพี่
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าหลวงต่างใจ สังเกตยังไงจะรู้เป็นอาเรา
ท่านอาหลวงต่างใจ มีไฝ อยู่ที่ท้ายคิ้วขวาครับหลวงพี่
บัวก็จำได้
หลวงพี่หลวงพี่ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องห่วง
ครับ
ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจัดการให้
กระผมก็ไม่ได้ว่าอะไร กูก็แค่อยากจะถามว่า ใช่เม็ดนี้ไหม
หลวงต่างใจ
หลวงต่างใจเอง นี่เองตกใจกันน่ะไม่ผิดหรอก อีบัวมึงเป็นเมียกูตกใจทำเหี้ยอะไรฮะ
ข้าเจ้านึกว่าเม็ดไข่มุกเจ้า
เม็ดไข่มุกอะไรจะถีบไปโดน เม็ดไฟไปเองเดี๋ยวก่อนนี่เป็นใครกันเนี่ย
ท่านอา หลวงพี่ เราเจอท่านอาหลวงต่างใจแล้ว
ใครกัน
ผมทั้งสองคนผมมีชื่อว่าพลายบัวหลวงพี่พลายเพชร ผมสองคนเป็นลูกชายของแม่ศรีมาลา
ฮะ
กับคุณพ่อจมื่นไวยวรนาถครับท่านอา
ลูกพี่ศรีมาลา
ใช่แล้วครับ
โอ้โหถ้าอย่างนั้นขออนุญาตละดิฉันขอนั่งตรงนี้นะ
ดี
นี่เป็นใคร
ดีครับ
นี่มาจากไหนกันนะลูก
มาจากกรุงศรีอยุธยาครับท่านอา
โอ้โหมาถึงเชียงใหม่เนี่ยนะ
เพราะว่าหลานทั้งสองคน มีเรื่องสงสัยก็เลยตั้งใจมุ่งหน้ามาที่เชียงใหม่ คุณแม่ศรีมาลาบอกว่าให้หลานทั้งสองคนมาหาท่านอาหลวงต่างใจ ที่บ้านจอมทอง เพราะว่า มีคนที่ชื่อว่านายแคว้นพลายง ส่งคนไปไล่ทำร้ายคุณแม่ศรีมาลาที่กรุงศรีอยุธยาครับท่านอา
อ๋อ
หลานเลยอยากจะรู้ ว่าคนที่ชื่อว่าพลายงมันเป็นใครกัน มันมีเหตุผลอะไร ทำไมมันต้องส่งคนไปฆ่าคุณแม่ศรีมาลาด้วย ท่านอารู้จักหรือเปล่าครับ
พระยงนี่
ใช่ขอรับ
จะทำร้ายคนอื่น ถ้าจะเป็นพลายยงที่อารู้จัก
ท่านอาพอจะรู้ไหมขอรับ
ก็แค่พลายยงคนเดียว แต่อาไม่มั่นใจนะ ว่าเขา จะเป็นคนจิตใจเลวร้ายอะไรขนาดนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราจะต้องรู้ให้แน่ชัด ว่าใช่พลายยงคนคนเดียวที่อารู้จักหรือเปล่าถ้าเช่นนั้น
นั่นน่ะสิครับท่านอา
บักปองบักเป๋อ ครับ จงนำจดหมายของข้า ส่งให้ถึงมือพลายยงว่าข้าหลวงต่างใจมีธุระการส่วนตัวด้วยรีบไปและรีบมา ส่วนเจ้าทั้งสอง
ครับ
ไม่ต้องไปไหนไปอยู่ที่บ้านอาก่อน
ได้ครับพ่อ
เฮ้ยอาพอแล้ว
ไปอยู่กับอานะลูก
แล้วรอข่าวดีกันเว้นแก้ว
เจ้า
ตามมา
เจ้าพ่อ
ไปได้แล้วลูกเว้นแก้ว
ไปเจ้าแม่
บัว เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่อยากคุยด้วย
ติดตามรับชมการแสดง